สวัสดีครับ ตอนนี้ก๊อกก๊อกนิวก็อยู่ที่ตลาดน้อยบ้านลุงพลนะครับ นะครับ อยู่หน้าโดมเจ้าแม่โสระพีเนี่ยครับ นี่ครับ ฝั่งทางนี้เขาก็ทำการก่อสร้างกันอยู่นะครับ มีรถมาเทปูนนะครับ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวก๊อกก๊อกนิวจะพาชมที่ตลาดน้อยบ้านลุงพลนะครับ ในตอนนี้นะครับ ก็คือ อ่าสภาพก็อาจจะ เงียบไปหน่อยนะครับ ก็ตอนนี้ก็ช่วงนี้ก็ต้องเข้าใจนะครับว่า สภาวะของ โรคโควิดนะครับ ก็กำลังระบาดด้วยนะครับ ก็ทำให้คน เดินทางกันน้อยลงนะครับ ที่จะมา ไม่ว่าที่ไหนอะครับ คือทุกที่นะครับ ทั่วประเทศไทยนี่แหละ ก็จะเงียบหมดแม้แต่ในห้างดังๆในเมืองอะไรอย่างเงี้ยคนก็เริ่มอ่า ไปจับจ่ายใช้สอยกันน้อยลงนะครับ แล้วก็คนที่จะเดินทางไปโน่นนี่นั่นก็ น้อยลงด้วยนะครับ ก็คงไม่ต่างกันนะครับ แต่ละที่นะครับ เราก็ต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยนะครับ นี่ อันนี้ลุงมนอาจจะกลับแล้วเหรอ
กลับแล้วกลับแล้วไม่ไหวแล้ว
ครับ เป็นยังไงลุงมนสภาวะตอนนี้
โอ้โห บอกเลยนะครับ เราจะตายหมู่กัน
เพราะอะไร โควิด
โคโคโค
โคมาใช่ไหม
ครับ
ครับ ลุงมนพูดถึงโควิดหน่อยครับ ว่าส่งผลกระทบกับเรายังไงตอนนี้
โควิดนะครับ มัน ต้องระวังกันทุกคนนะครับ โควิดเนี่ยครับ เขาต้องป้องกันตัวไว้เด้อ
ครับ
สวมหน้ากากไว้ นอนกับเมียก็สวมไว้เด้อ
ครับ
นอนกับลูกกับเมียก็สวมไว้ ไปเข้าห้องน้ำไม่ยังก็สวมไว้สวมไว้ตลอดเวลาเลยครับ
ครับ
ป้องกันไว้ดีที่ดีที่สุดครับ
เพราะว่าอย่างลุงมนนี่มาอยู่ตรงนี้โอกาสจะพบ เจอผู้คนมันก็เยอะเนาะ
ใช่ใช่
ลุงมนนี่ต้องต้อง ป้องกันตัวเองให้มากที่สุดนะ
เดี๋ยวนี้กับข้าวเลยลุงไม่ค่อยไปกินร้านที่ลุงไม่ค่อยรู้นะ
อืม
ลุงก็กลัว
ครับ
อย่างอย่างเงินทอนอย่างเงี้ย
ครับ
ลุงที่แรกลุงก็กลัวอยู่ว่าเงินทอนก็เวลาเขามาต่างถิ่นอย่างกรุ๊ปนั้นที่มาจากภาคเหนือเราก็กลัวอยู่
อืม ใช่ ครับ
ทีนี้กลัวมากๆไม่มีใครซื้อหวยเราเลย
ต้องใส่ถุงมือด้วยนะครับ เวลาเรา จับเงินทอนเงินนะครับ นี่
เดี๋ยวผมไปขอไปสัมภาษณ์มงคลก่อนนะ
<laughs> ครับ <laughs> อยู่ไหนมงคลตัวจริงเนี่ย นะครับ
อยู่นั่งไง
นี่ครับ ครับ สวัสดีครับ เป็นยังไงบ้านเราตอนนี้
โอ้เป็นงี้แหละ
โควิด โควิดส่งผลกระทบอะไรไหม
ค่อนข้างที่จะเงียบเหงา
เงียบเหงาเนาะ เป็นทุกที่ทั่วประเทศไทยเนาะ ไม่ใช่เฉพาะที่แค่ที่เราอยู่นี่หรอก ครับ ทั่วทั่วเมืองไทยแหละ ตอนนี้เริ่มเงียบหมดแล้วครับ ตามห้างตามอะไรต่างๆ ก็ไม่มีคน
ต้องระวังนะครับ
ครับ
เก้าเก้าสี่จ้า ฮ่าฮ่าฮ่า
อืมครับ
นะครับจูนจูนนะครับ จูนจูนหรือครับ ฝากช่องอันแน่ออนทัวร์ช่องน้อง
นี่ครับ
เชียงตุงด้วยนะ
ก็ให้ชมบรรยากาศของตลาดนะครับ เราต้องผ่านจุดนี้ไปให้ได้นะครับ มันต้องดีขึ้นแหละครับ เพราะว่าตอนนี้ก็คือสภาพ อ่า ใกล้ปีใหม่แล้วเนาะ คนเดินทางต่างจังหวัดอย่างนี้นะครับ ก็ โดนกักตัวครับ ไปไหนมาไหนก็ ไม่สะดวก เพราะว่าต้องระวังเรื่องโรคโควิด ที่ตามมา นี่ก็ร้านหมอหนุ่มครับ เรามาดูร้านผ้า
บ่มีใครนี่เบะกัน เดี๋ยวอยากอะไรทันทีเลย
เอาเป็นเบโยกหัวก็อีเตกโต ดีครับ
ครับ สวัสดีครับ เป็นไงมั่งครับ
ครับผมตอนนี้ขาจรไม่มีเลยครับ
ขาจรไม่มี
ครับผมมีแต่
เป็นเพราะอะไรรู้ไหม พอจะรู้ไหม
อันนี้ผมยังไม่รู้เลยครับเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะน้องโควิดหรือเปล่า
ใช่เลยครับ
<laughs>
เพราะน้องโควิดนี่แหละครับ
ก็ตอนนี้ก็
เพราะ
<coughs> เงียบมาก
ครับ ทุกที่แหละครับ
ครับผม
น้องโควิดไปเยี่ยมไปยามนี่เงียบทุกที่เลย
เออ
แม้แต่ห้างสรรพสินค้าที่กรุงเทพเนาะ ก็ยังคน
กำลังเนาะกำลังจะฟื้นตัวเนาะกำลังจะแบบโผล่หัวออกจากตมได้
ใช่ ใช่ ก็มาอีกแล้วครับ
มารอบนี้หนักกว่าเดิมอีก
<laughs> เราก็
ผมว่ารอบนี้แย่เลยครับ
เราก็ต้องสู้กันต่อไปเนาะ
ครับผมนี่ยังโชคดีนะครับยังมีออเดอร์อ่า
ครับ อ่า
อันผลิตภัณฑ์ที่ลุงพลเป็นพรีเซนเตอร์ให้เนาะ
พรีเซนเตอร์เนาะครับอ๋อ
ครับตัวนี้ก็สั่งมายี่สิบตัวครับวันนี้แล้วทำเสร็จก็จะไปมอบให้ลุงพลเซ็นเนาะ
อืมสวยมากเอา
ให้ลุงพลเซ็น
เอาไว้ให้กับ เอฟ ซี เหรอครับ
อันนี้ต้องไม่รู้เหมือนกันเนาะต้องไปถามเจ้าเอ่อเจ้าของแบรนด์เขา
เจ้าของ อ๋อเจ้าของแบรนด์เขาครับ
เจ้าของแบรนด์เขาสั่งมา
ของแบรนด์
เจ้าของแบรนด์เป็นคนสั่งนะครับ
ครับแล้วก็ให้ลุงพลเซ็นเนาะ
เซ็นอ๋อ
ที่รู้ๆมาคร่าวๆ
ครับ จะใส่ลายเซ็นลุง ตรงเสื้อด้วยใช่ไหมครับ
ใช่เพราะน่าจะเป็นการจัดโปรโมชั่นใครซื้อครบอะไรกี่เซตกี่เซตอะไรประมาณนี้แล้วก็แจกเสื้อที่มีลายเซ็นลุงพลอะไรประมาณนี้นะครับ
อืม อ๋อ อ๋อ ครับ ครับ เอฟ ซี ก็คนไหนที่อุดหนุนก็รอรับได้เลยนะครับ
ครับ
กำลังทำนะครับตอนนี้ครับ
กำลังผลิตกำลังผลิต
นี่แหละ เดี๋ยวก็รอ ดูต่อไปว่าสถานการณ์โควิดจะ เป็นยังไงต่อไปเนาะ
ครับ
อ่าเราก็ ตลาดน้อยบ้านลุงพลเราก็อย่างนี้แหละครับ ตอนนี้
มา มาไม่ได้ก็เอ่อ
ออนไลน์
ออนไลน์ได้นะครับสั่งซื้อได้ตลอดนะครับส่งของได้ปกติครับผม
ครับ ครับ สั่งทำเสื้อเบอร์อะไรครับ
อ่าศูนย์หกห้าแปดแปดหนึ่งศูนย์สองสี่หนึ่งนะครับเป็นเบอร์โทรแล้วก็เบอร์ไลน์นะครับเบอร์นี้ก็
อ๋อครับ
add ไลน์มาได้เลยนะครับ
แอดมาได้เลย ถ้าจะติดต่อทางช่องก็นี่ครับ ในโพธิชาแนลนะครับ
Channel
มีช่อง YouTube อยู่นะครับ ครับนี่ให้ดูบรรยากาศของตลาดน้อยบ้านลุงพลตอนนี้เลยครับ ท้องฟ้าสวยมากครับ